สอนสัจจะแห่งกรรม สอนให้รู้จักความมี สอนให้รู้จักความจบ อันมีที่ตัด มีที่ต่อ ให้รู้จักความเป็นความตายที่ควรกระทำ ที่ควรหยุดกระทำ สอนอนัตตา จึงสอนต่อไปอีกว่า จงทำตนให้เป็นปิตะมหะ หรือพระเจ้าให้ได้สม่ำเสมอเสมอ ก่อนเราจะตายดับขันลง และทุกครั้งเราก็จงวาง เลิก อย่ายึดมั่น อย่าสำคัญมั่นหมาย แม้ในความเป็นพรหม ความเป็นพระเจ้า แม้แต่เป็นพรหมถึงขนาดเป็นปิตะมหะ หรือพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ออกปานใดปานใด ก็ต้องไม่ลุ่มหลงยินดี เพลิดเพลินเป็นอารมณ์ให้ได้ในที่สุด เพราะทุกอย่างเป็นอนัตตา แม้จิต แม้วิญญาณออกขนาดนี้ มันก็เป็นเพียงธาตุรู้ชั้นสูงสุดที่ทำงานอยู่ในโลกแห่งธาตุที่สามารถรู้กันได้อย่างสูงสุด ในวงเล็บโลกแห่งความ คือมนุษย์ ทุกอย่างก็ล้วนเป็นจริง ดำเนินไปจริงตามกรรมจริงๆ อมตะธรรมจะยังคงอยู่ ถ้าเราสามารถสร้างผู้สืบทอดสัจธรรมที่ไม่ผิดเพี้ยนนั้นๆ ไว้ในคนเป็นๆนี้แหละต่อๆไปได้ ขอให้อุตสาหะวิริยะสร้างพระบุตรหรือผู้สืบทอดสัจธรรม แม้จะเป็นอนุบุตร หรือมหาบุตรผู้ยิ่งผู้ใหญ่เท่าใดเท่าใด ก็ขอให้ได้เถิด ซึ่งในศาสนาพุทธมีคำสอนไว้ทุกขั้นตอน ตั้งแต่บุตรที่เป็นสุตพุทธและอนุพุทธ จนถึงขั้นปัจเจกพุทธ สัมมาสัมพุทธ แล้วก็อย่าไปเห็นว่าความเป็นพระบุตรของเรานั้นน่าหยิ่ง น่ายินดี น่ารัก น่าหลง น่าหวงแหน น่าเสียดมเสียดายในความเก่งความดีความสูงของตนเป็นอันขาด นั่นเป็นกิเลสที่ไม่บริสุทธิ์แห่งธุลีสุดท้าย มิฉะนั้นจะยังเหลือเศษเสี้ยวธุลีของอัตตาที่เป็นพรหมสูงสุดนี้อยู่จริงๆ ตามที่ได้ยกคำตรัสของพระพุทธองค์มาให้อ่าน จากมูลปริยายสูตรที่ผ่านมาแล้วนั่นแหละ คือ อย่ายึดมั่น อย่ายินดี ลุ่มหลง เพลิดเพลิน แม้ในความเป็นพรหม แม้ในนิพพานจึงจะดีเลิศ ก็จะเป็นพรหมในแบบที่สอง ที่จะได้กล่าวถึงในโอกาสข้างหน้าต่อไปนี้ได้ โปรดจำไว้ว่า จงทำตนดั่งพรหม แต่อย่าหลงตนดั่งพรหม สรุปความ อย่าไปมัวหลงพรหมอันเป็นเทพ เป็นวิญญาณนอกตัวของเราเลย จงรู้จักวิญญาณหรือจิตของเราที่มันกำลังสั่งสมความเป็นพรหม และเป็นพรหมอยู่ในตัวเราจริงๆนี้ให้ได้ ข้อควรทำ ทำความเข้าใจความเป็นพรหมให้ถูกตัวถูกตน ถูกรูปถูกนามแท้ๆให้ได้ แล้วจงเริ่มดับความเป็นพรหมที่มีในตัวเราอันหยาบๆใหญ่ๆ ลงมาเรื่อยๆตามลำดับ แล้วเราจะเกิดความเป็นพรหมที่สูงขึ้นเอง และต้องรู้ความเป็นพรหมที่สูงขึ้นนั้นๆ แล้วอย่าหลง อย่าเสพ อย่าติดความเป็นพรหม แม้จะสูงสุดปานใดปานใดเป็นอันขาด เราก็จะสิ้นภพที่สำคัญยิ่งภพหนึ่ง ได้ชื่อว่าดับภวตัณหาแท้ สอง ชินะ คือผู้มีคุณลักษณะของพรหมอีกขนาดหนึ่ง อันเป็นพรหมคุณที่ชนะความเป็นพรหมขั้นดีขั้นยอดขั้นสูงสุดทั้งปวงทั้งสิ้น หมายความว่าเป็นผู้ชนะอย่างจริง เป็นผู้สูญสิ้นกิเลสตัณหาอุปาทานอย่างเกลี้ยงเกลา เป็นผู้อยู่จบพรหมจรรย์ของศาสนาพุทธทีเดียว ไม่มีเชื้อกิเลสเศษกิเลสอะไรไปท่องเที่ยวเกิดต่อในรูปภพอรูปภพไหนๆอีกเลย ได้ชื่อว่าเป็นผู้สิ้นกามสิ้นภพ คือสิ้นทั้งกามภพและภวภพ ดังนั้นผู้ใดได้ดับกิเลสฆ่าตัณหาอันเป็นกามตัณหาก็ดับได้หมดสิ้น เป็นพ้นมลทินจากกามาสวะได้แล้ว เมื่อผู้นี้ดับภพดับภวะอันเป็นภวตัณหาและวิภวตัณหาต่างๆนี้ลงให้หมด ไม่เหลือแม้เป็นรูป ไม่เหลือแม้เป็นนามของรูปจิต และไม่เหลือแม้ที่สุดทั้งรูปทั้งนามของอรูปจิต สิ้นเกลี้ยงเป็นพ้นมลทินจากภวาสวะสุดท้าย ในวงเล็บภวาสวะคือ จิตที่ยังหลงยึดเกาะเป็นภพอยู่ในรูปจิตและอรูปจิตที่ละเอียดลึกซ้อนเข้าไปตามในที่อธิบายมาแล้วมากมาย แม้ในปิตะมหาพรหมที่เหลือเศษธุลีใดๆนั้นด้วย ผู้นั้นรู้แจ้งแทงตลอดเห็นสภาวะ รู้สภาวะ ทำกับสภาวะนั้นๆได้จริง และรู้แจ้งแทงตลอดเห็นอาสวะ รู้อาสวะ ทำกับอาสวะนั้นๆได้จริง ก็เป็นผู้พ้นมลทินจากอวิชชาสวะได้แท้ จึงเรียกว่าผู้รู้แจ้ง ผู้พ้นพิเศษ ผู้จบอย่างรู้ ผู้หลับอย่างตื่น ผู้ไม่หลับไหล ดับดิ่ง นิ่งจมอยู่อย่างไม่รู้โลกไหนๆ แต่กลับเป็นผู้รู้ ผู้เห็น ผู้แจ้งชัดกว่าใครไหนๆ จึงเรียกขานว่าเป็นผู้รู้ เป็นผู้ตื่น เป็นผู้สดใสเบิกบานอยู่โดยแท้ ภาษาบาลีก็ว่า พุทธ หรือเป็นพรหมที่มีความรอบรู้ถ้วนทั่วละเอียดลึกซึ้งอยู่พร้อมด้วย และเป็นผู้ที่วางความติดยึดที่ละเอียดลึกซึ้งนั้นได้แท้นั่นเอง คือทั้งเป็นพรหมในวงเล็บผู้ทำผู้สร้าง ทั้งเป็นพุทธในวงเล็บผู้รู้ผู้วางอย่างจริงแท้อยู่ครบพร้อมในตัวเลยทีเดียว เป็นผู้ที่แสดงสภาวธรรมหรือแสดงความเป็นพรหมที่เป็นเนื้อเป็นแก่นเป็นสาระอันสำคัญแท้ๆแห่งสารธรรมอันยิ่งได้จริงๆในวงเล็บมากน้อยตามลำดับความสำคัญที่ใช้กับกาลเทศะ แต่เป็นผู้ที่ไม่ยึดติดพรหมเลยสักชั้นเดียว วางวิญญาณ วางจิตที่มีสภาวะเป็นพรหมได้อย่างถูกตัวถูกตนถูกแท้วางได้จริงๆ สิ้นเชื้อความเป็นพรหม แม้แต่ในขณะที่ยังเป็นคนเป็นๆ ทั้งเป็นผู้ที่ร่วมมีชีวิตอยู่ในกามภพก็ได้ด้วย และเมื่อตายดับขันธ์จากกามภพแล้ว จึงไม่หลงยึดภพไหนของพรหมไปก่อรูป หรือแม้อรูปอีกเลยอย่างแท้จริง นี่แหละคือชีนะ เพราะมีความเป็นพรหมในลักษณะอันสูงสุด คือเป็นผู้ทำคุณงามความดีอันยิ่งใหญ่ และมีเมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขาอย่างแท้จริงบริสุทธิ์อยู่ครบ จึงได้ชื่อว่าพรหมแท้ และเพราะไม่มีการติดการหลงความเป็นพรหมอยู่ในตัวอยู่ในตนของเราเลย ได้จริงถูกสภาวะในจิตในวิญญาณของตนแท้ๆแน่ๆ ไม่หลงดีหลงชั่ว ไม่หลงใหญ่หลงเล็ก รู้แจ้งในจิตชัดว่าการไม่สร้างสัตว์ ไม่สร้างบุคคลนั้นทำได้อย่างไร และการให้เป็นสัตว์เป็นบุคคล เป็นถึงพรหมสัตว์ เป็นถึงอริยบุคคลก็ดีเพียงตามสมมตินั้นทำกันแค่ไหนอย่างไร และสภาพวาง สภาพดับไม่เหลือ คือสภาพเป็นอยู่แค่ไหนอย่างไร ก็รู้ชัดทำได้แน่ๆ ผู้ใดหวังได้ขาดสิ้นจริง หมดรสสิ้นชาติในจิตจริงแท้ เพราะเกิดอนัตตสัญญา คือรู้แจ้งในสภาวะของอนัตตาธรรม ของสุญญตาธรรม ถูกสัตว์ถูกส่วนอันปรากฏกับจิตตนอยู่เสมอเสมอแท้ เข้าใจสภาวะขันธ์ห้าชัด ไม่หลงแม้เวทนาลักษณะต่างๆ ในวงเล็บมโนปวิจารต่างๆ ก็รู้สภาวะที่ยังดำเนินบทบาทอยู่ในขณะยังมีชีวิตเป็นปัจจัยได้ และไม่หลงติดไม่หลงเสพจริงๆแท้ๆด้วย ผู้นี้ก็เป็นผู้หมดสิ้นอัตตาใดๆก็ไม่เหลือ จึงได้ชื่อว่าชินะหรือพุทธ จงทำตนดั่งพรหมแล้วจงวางตนให้เป็นพุทธ ผู้ที่จะเจริญสูงสุดโดยแท้จริงยิ่งกว่าใครๆทั้งหมดนั้น ในวงเล็บชินะ จึงมีไม่ได้ในภพใดๆอื่น จะต้องอาศัยกามภพนี้แห่งเดียวเท่านั้น คือโลกมนุษย์นี้ อยู่ในภพคนเป็นๆนี้ มีชีวิตเป็นคนร่วมอยู่กับโลกนี้แท้ๆ ได้ชื่อว่าเป็นพรหมที่มีหน้าตา มีร่างกายเป็นคน พรหมที่มีกายหยาบเป็นคน นี่แหละคือพรหมที่แท้จริงทั้งสูงยิ่งด้วย พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ หรือผู้อยู่จบพรหมจรรย์อย่างสูงสุดยิ่งกว่าอรหันตสาวกใดๆทุกๆพระองค์ จึงจะต้องมาเกิดมาดับขันธ์ในสภาพคนเป็นๆนี้ทั้งสิ้น และได้ทำหน้าที่พรหมหรือปิตมหะหรือพระบิดา ได้อย่างมากมายกว้างขวางยิ่งเป็นที่สุดแก่สัตว์โลก ทุกภพทุกภูมิทั่วนทั่ว ได้โปรดเทวดา มนุษย์ มาร พรหมทั้งหลายมากมาย แล้วพระองค์ก็เป็นชินะอีกด้วย คือไม่รักใคร่หลงไหลยึดติดยินดีความเป็นพรหมหรือเป็นปิตมหะ เป็นพระเจ้า เป็นพระบิดาแห่งพระบุตรใดๆทั้งสิ้น ในวงเล็บ พรหมอย่างที่หนึ่ง ปิตมหะนั้นมีได้ทั้งในภพคนเป็นๆและทั้งภพคนตายแล้ว ชินะจะดับจะสูญกันในกามภพนี้แน่ๆ หรือสิ้นซากกันสนิทในร่างร่างนี้ ไม่เหลือเศษไม่มีอัตตา หรือปรมาตมันใดๆอีก สิ้นสันตติในวงเล็บสัมพัทธภาพทางวิญญาณที่จะไปเกิดอีกเด็ดขาด ตายสูญจริงๆ ไม่ต้องฟื้นคืนชีพ ไม่ต้องไปอยู่ที่พุทธเกษตรไหนๆอีก ชินะหรือพรหมหรือพระเจ้าชนิดที่มีความเป็นพุทธนี้ ก จะต้องเป็นมนุษย์ชมพูทวีป คือเป็นคนเป็นๆที่มีร่างกายที่เห็นได้อยู่ร่วมในโลกกับเรานี้ ในวงเล็บอิทธะเท่านั้น จะเป็นคนอยู่ในถิ่นแคว้นแดนใดประเทศไหนในโลกก็ได้ ให้มีเนื้อหนังมังสา มีร่างกาย มีใจอันบริบูรณ์ก็แล้วกัน ในวงเล็บ ไม่ใช่หมายเอาเฉพาะมนุษย์ในประเทศอินเดีย พระพุทธเจ้าท่านตรัสอยู่ที่อินเดีย ท่านก็หมายเอามนุษย์ที่อินเดียเอง อันเป็นคนเป็นๆ เพราะท่านต้องเน้นลงไปที่คนเป็นๆนั้น จึงทำให้คนเข้าใจผิดว่าหมายเอาแต่เฉพาะคนอินเดีย ผู้ตายหรือดับขันไปจากร่างคนเป็นๆแล้ว ไม่ได้ชื่อว่ามนุษย์ชมพูทวีปที่สามารถบรรลุเป็นพระชินะหรือพุทธได้ ที่ได้ชื่อว่ามนุษย์ชมพูทวีปก็เพราะเป็นผู้มีสภาพเต็ม มีรูปนามขันธ์ห้าบริบูรณ์เต็มกล้าแข็ง ทั้งกายหยาบกายละเอียด เป็นผู้ได้สภาพความเป็นสัตว์โลกบริบูรณ์ยิ่งที่สุด ในวงเล็บสูระภาโว เป็นผู้มีสติ เป็นผู้มีกำลังแห่งสติดีเก่ง สามารถแยกจิตออกจากอารมณ์เสพ อารมณ์เพลิน ยึดติด เอามาระลึกรู้สภาพธรรมอื่นได้ ในวงเล็บสติมันโต และเป็นแดนที่ที่ประพฤติพรหมจรรย์อันประเสริฐสุดได้ในภพนี้ณที่นี้เท่านั้น คือจะเป็นอริยะ เป็นอรหันต์แท้ๆจริงๆ หรือสูงสุดขั้นเป็นอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เป็นได้ในขณะที่อยู่ในสภาพนี้ภพนี้เท่านั้น อยู่แดนอื่น ภพอื่น สภาพอื่น รูปธรรมอื่น นามธรรมอื่น ไม่ใช่ที่จะเป็นอยู่ประพฤติพรหมจรรย์ ในวงเล็บ อิทธพรหมจริยวาโส ขอ และเป็นมนุษย์อุตรกุรุทวีปด้วย เพราะเป็นผู้ไม่มีความยึดติดอะไรเป็นของเราแล้ว ไม่มีความเห็นแก่ตัว หมดตัวหมดตนอย่างแท้ๆ จึงหมดทุกข์สนิทจริง ในวงเล็บอะมะโม ทั้งไม่ยึดเอาอะไรไว้ ไม่ฉวยเอาอะไรอีก ไม่มีความหวงแหนจริงๆ มีแต่ให้ ให้ ให้ เป็นของผู้อื่นเรื่อยไป ในวงเล็บ ปริคโห เป็นผู้ที่จบสิ้นอย่างแน่นอน เป็นผู้มีธรรมชาติเครื่องเจริญแห่งสิ่งที่ประกอบกันอันได้กำหนดแล้ว เป็นผู้สามารถทำรอบแห่งการปรุงแต่งเอาเองได้ตามกำหนด เป็นผู้ทำความเกิดแห่งจิต และทำความดับแห่งจิตได้เองอย่างแน่นอน เนียตายุโก ซึ่งแตกต่างกับของปิตะมหาตรงที่ชินะรู้เกิดรู้ดับ ทำเกิดเองแล้วทำดับเองได้อย่างแน่นอนด้วย และมีดับเป็นที่สุดเรียกว่ามีสุญญตาเป็นที่สุด ส่วนของปิตะมหานั้นยังเป็นปรมาตมันมีนิรันดรเป็นที่สุด คอ เพราะเป็นผู้ที่ดับความเป็นมนุษย์ปุพพวิเทหทวีปในตนให้สิ้นเกลี้ยงได้แล้ว คือดับอนุสัย ดับอาสวะ หรือดับนามรูปที่เป็นเชื้อเก่า เป็นกายทิพย์ อันหลงเหลือยึดเกาะอยู่เดิมของเราลงได้ มนุษย์ปุพพวิเทหทวีป คือผู้มีเชื้อของอดีต คือความไม่หมดตัวตนที่ยังเป็นมโนปุพพัง คือจิตที่ยังเกาะกันยังยึดเป็นตัวตนในวงเล็บอัตตาที่เห็นได้ยากยิ่งเหมือนไม่มีตัวตน ถ้าจิตผู้ใดยังไม่รู้เห็นวิเทหะ อันหมายความว่าความไม่มีรูปร่าง ไม่มีกายหรือกายอันยิ่ง หรือกายทิพย์ในวงเล็บ คือจิตที่ละเอียดลึกซึ้งขึ้นไปนั่นเอง วิแปลว่าไม่ หรือยิ่ง เทหะแปลว่า กาย ร่าง ทรง รูป อันเป็นเชื้อเป็นมูลเก่า เป็นเชื้ออันตั้งต้น เป็นตัวการสำคัญอันยิ่งใหญ่ในส่วนลึกของจิตที่มาก่อนสิ่งอื่น เป็นตัวเหตุแท้ ในวงเล็บ ปุพพะ แปลว่า แรก เก่า ก่อน เบื้องต้น มาก่อนสิ่งอื่น ผู้นั้นก็จะดับปุพพวิเทหะในตนลงไม่ได้ เพราะฉะนั้น กายทิพย์ตัวเก่าที่เป็นจิตอนุสัยที่ยังเป็นตัวเหตุ วิญญาณกิเลสที่มาก่อนสิ่งอื่นเหล่านี้